ສະບາຍດີເພື່ອນເພຈທຸกคน ข้อยชื่อภูแก้ว พรหมวิเศษ มื้อนี้วันที่สิบห้า เดือนสิบ สองพันยี่สิบสาม ข้อยสิพามาเลาะเบิ่งงานตลาดนัด งานบุญช่วงเรือเมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว มาเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าสิเป็นจั่งใด โซนนี้จะเป็นโซนคนลาวขายเครื่อง โซนนี้จะเป็นโซนคนเวียดขายเครื่อง กิฟต์ช็อปเวียด เดี๋ยวเราสิพามาย่างเบิ่งโซนของคนลาวก่อนว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้แม่นร้านกิฟต์ช็อปคนลาว อันนี้แม่นร้านกิฟต์ช็อปคนลาวขายเครื่อง กายไปกายมามาอุดหนุนช่วยเพิ่นแหน่เด้อ เครื่องลิ้นสำหรับเด็กน้อยก็มีคือกัน บรรยากาศยามแลง ตะเว็นใกล้ตกแล้วเนาะตอนนี้ ร้านนี้จะเป็นร้านสลิป ร้านสลิปเสื้อซ้อน เสื้อเด็กน้อยก็มีเด้อ ไผอยากได้อยากเบิ่งเครื่องมาเลาะเบิ่งได้เด้อที่งาน ตลาดนัดงานบุญช่วงเรือเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้ว กายไปกายมามาอุดหนุนช่วยกันแหน่เด้อ มาซื้อเครื่องช่วยแหน่เด้อ ร้านนี้จะเป็นร้านเครื่องแฟชั่นผู้หญิง มีแต่แบบงามๆ มีแต่เครื่องมาใหม่หมด มาซื้อช่วยกันแหน่เด้อ งานตลาดนัดเมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว งานบุญช่วงเรือ ร้านนี้จะเป็นร้านขายเครื่องผู้ชายเด้อ กายไปกายมามาซื้อช่วยเพิ่นแหน่ มาอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อ อันนี้จะเป็นร้านขายเครื่อง มีเครื่องผู้เฒ่า เครื่องเด็กน้อยก็มี กายไปกายมามาอุดหนุนเครื่องช่วยเพิ่นแหน่เด้อ อยู่งานบุญช่วงเรือเมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว ຮ້ານນີ້ເປັນຮ້ານສິ້ນໄໝ ກາຍໄປກາຍມາມາອຸດໜູນຊ່ວຍເພິ່ນແດ່ເດີ້ ຕະຫຼາດນັດ ຕະຫຼາດນັດງານບຸນຊ່ວງເຮືອເມືອງຕົ້ນເຜິ້ງແຂວງບໍ່ແກ້ວ ອັນນີ້ຈະເປັນຮ້ານເສື້ອຜ້າຜູ້ຍິງ ຮ້ານເຄື່ອງແຟຊັ່ນ ອັนนี้เป็นຮ້ານເຄສໂທລະສັບເດີ້ ໃຜຢາກໄດ້ກໍມາແວ່ມາຊື້ໄດ້ເດີ້ ກາຍໄປກາຍມາກໍມາແວ່ຊື້ເຄື່ອງຊ່ວຍເພິ່ນນະ ຢູ່ງານບຸນຕະຫຼາດ ງານບຸນຊ່ວງເຮືອທີ່ຕະຫຼາດນັດເມືອງຕົ້ນເຜິ້ງແຂວງບໍ່ແກ້ວ ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າເລາະເມື່ອຍແລ້ວ ຢາກມາແວ່ດື່ມເບຍກໍມີເນາະ ຮ້ານອາຫານເພິ່ນກໍມີເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນຮ້ານອາຫານເພິ່ນເນາະ ຮ້ານອາຫານບັນຍາກາດຍາມຍາມແລງ ແຄມຂອງເມືອງຕົ້ນເຜິ້ງ ຕົວນັ້ນຈະເປັນສະໄລເດີເນາະ ສຳລັບເດັກນ້ອຍ ພາເດັກນ້ອຍມາຫຼິ້ນໄດ້ເດີ້ ໂຊນນີ້ຈະເປັນໂຊນຂາຍເຄື່ອງຂອງຄົນຫວຽດ ດຽວຊິພາມາເລາະເບິ່ງເດີ້ ມີເສື້ອເດັກນ້ອຍ ມາເລາະມາແວ່ຊື້ເຄື່ອງໄດ້ເດີ້ ເພິ່ນຈະຂາຍພວກ ມີມົງມີກອງຊອງເນາະ ມີມົງ ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີ້ ເພື່ອວ່າມີຄົນຢາກໄດ້ເຄື່ອງ ຖ້າຢາກໄດ້ເຄື່ອງແລ້ວມາຊື້ໄດ້ເດີ້ อยู่งานบุญช่วงเรือ ตลาดนัดเมืองต้นเผิ้งแขวงบ่อแก้ว อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าคนเวียด มีเกิบ มีเสื้อผ้าเด็กน้อยเด้อ มาซื้อช่วยเพิ่นนะ บรรยากาศยามแลง